แย่งกันขนาดนี้เลยเหรอคนที่กินเก่งสุด
ใช่ ผมว่ากินเยอะสุดแต่เขากินเร็วสุด
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ป้ากินเร็วสุด แต่เขาชอบหลงตัวเองว่าเขากินเยอะสุด
อ่า
แต่ความจริงมันที่ตรงนั้นผมตลอด เนี่ยฮะเนี่ยคุณมาพูดอะไรในรายการ
ผมลงคอปเปอร์
เอ้าคุณชวนทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปฟังเหตุผลก่อน
อ่า
ไม่ก็กินเก่งไม่เท่ากับทีมเยอะนี่
อ๋อนี่คือคำถามอะไรกินเก่ง
กินเก่งที่สุด
แล้วก็แล้วก็จะบอกว่าช่วงหลังเนี่ยทีมมันแบบ ชอบผิดแบบไม่สนิทผิดบทอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าก็จะไม่ค่อยจะไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อจริงๆอันนี้ผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วย
อ่ะผมเปลี่ยนเป็นเปอร์อ่ะเห็นไหม
เอ้า
อ่า
ก็เขานับเรื่องกินไม่นับเรื่องบิด
เรื่อง
หนึ่ง
สูงใช่เมื่อกี้โอ้โห
เลยนะฮะ
แต่ผมยังเชื่อว่าผมกินเยอะสุดจริง
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ว่าน่าจะต้องมี challenge สักอันหนึ่งจากทางพวกเราให้แบบว่า
กินนะ
ดูว่าใครชนะไหมสองคนเนี้ย
ได้ครับ
จะได้ตัดสินกันไปเลยไงใช่ไหม
พักนั้นต้องงดรับงานนะฮะ
เออ
คำใหญ่ เข้าใจแบบ
กินไม่ค่อย
ผมว่าผมจำได้ผมเคยไปไลฟ์กินข้าวคุณเนี่ยกินเยอะกว่านั้น
ตอนไหนเนี่ย
เอาละเอาละ
เถียงกัน
อ่าโอเคโอเคงั้นไปคำถามที่สองนะครับโอ้ยคำถามนี้น่าจะง่ายนะ ใครเป็นแบบสายแฟร์ที่สุดครับหนึ่งสองสาม
แปลอะไรดี
แฟชั่นครับแฟชั่นแต่งตัวเก่งอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยมีเทรนด์อะไรมาโอ้โหตามทันตลอดเวลาใครเอ่ยใครเอ่ย
ไม่รู้
โอ้โหอันนี้มันอันนี้มันแบบว่า
ผมไม่รู้ผมว่าเราเซน
แต่ว่าตรงนี้น่าจะชี้ Nex มี Nex กี่คนครับในนี้
เนี่ยผม
Nex สองนะฮะใช่ไหมฮะ
นี่ครับ
Nex สามเป็น Jinwook ด้วยใช่ไหมฮะ
ผมพี่ขุน
อ๋อพี่ขุน
อ่า
อ่าโอ้โหพี่ปวดหัวแล้วตอนนี้เลือกไม่ถูกเหมือนกัน ว่าเป็นใครเอาใครรู้ตัวว่าเป็นสายไฟยกมือดีกว่าว่างี้
จริงชอบ
อันนี้น่า
จริงจริงทุกคนนะผมผมชี้แบบสิบนิ้วเลยเพราะผมว่าทุกคน
อ๋อจริงใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่ละคนก็จะมีสไตล์
ใช่
แตกต่าง
อืมแล้วเรามีแบบแชร์เทรนด์ที่เราชอบแบบเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยคนนี้เพิ่งมาว่ะมีส่งให้กันบ้างไหม
ไม่ได้แชร์แต่ว่าจะเป็นจะเป็นความจะเป็นความแบบว่าอ๋อเห็นเห็นไอ้นี่ใส่ตัวนี้มาบ่อยก็เริ่มรู้แล้วว่ากำลังมาอะไร feel นี้อย่างเช่นครูใส่ถุงอย่างเงี้ยบ่อยก็จะแบบอ๋อใช่ แล้วก็เริ่มใส่ตามๆกัน
อ่าโอเค
ช่วงช่วงนี้ชอบแบบว่าซื้อของแล้วมันดันเป็นตัวเดียวกันบ่อยหลายรอบ
จริง
แล้วเคยใส่มาชนกันไหมครับ
เคย
ก็มีนี่ช่วงเกมเกมทหารอ๋อบ่อยอยู่แล้วคือแบบแฟนคลับก็ชอบคิดว่าแบบเราอ่ะยืมยืมเสื้อผ้าใส่กันแต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ยืมกันแค่แบบทุกคนมีทุกคน
ใช่ใช่
ใช่
เขาบอกว่าผมใส่บ่อยแต่ความจริงผมมีตัวนั้นเป็นของตัวเองนะ มีหลายตัวเลย
เสื้อลายสก๊อต
ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ของผมเองนะครับ ไม่ใช่ของคนอื่น
อ่าโอเคโอเคโอเค
แต่ว่าที่ที่ขโมยเสื้อไปก็มีครับคุณใช่ไหม
อุ้ยใช่ไหม คือแล้วเนี่ยเหรอ
ขโมยเสื้อใครไปนะน้องพี
ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย
ยืมไม่ใส่
ยืมไปไม่ไม่ได้คืนเลย
ใส่ไม่ใส่
อันนี้กี่เดือนแล้วครับที่ยังไม่ได้คืน
คืนไปแล้วตัวไหนเนี่ย
ซื้อซื้อไปแล้ว
ไม่จริงเราเรามีติดกันอยู่ตัวหนึ่งอะ
มันมีตัวลันๆแหละ
ตัวไหนอีกอะ
โอ้
เราสลับเสื้อกล้ามกันแล้วตอนนี้ก็สลับถาวรแล้ว
อ๋อกางเกงบาสคุณอยู่ที่ผมด้วย
มันยังยืมกันไม่ได้นี่ไงเนี่ย
หนักมาก
อ่ะโอเคโอเคพี่ไปคำถามต่อไปดีกว่านะครับคำถามต่อไปเนี่ยโอ้โหยากเลยอันนี้ ใครแบบว่า เมาส์เก่งที่สุดครับ
เมา
เมาเหรอ
เออเมาส์เก่งให้เวลาคิดก่อนให้เวลาคิดก่อน
เมาเหรอ
เมาส์คืออะไรนะเดี๋ยว
เมาส์แบบว่า
เนี่ย
ชวนชวนคุยกันตลอดแบบเฮ้ยแบบโอ้โหคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นจบเรื่องนี้ต่อแบบไปไม่หยุดเลยอ่ะ
เฮ้ยคิดออก
เนี่ย
เออนะอ่ะ
เมื่อวาน
คอปเปอร์ดูคิดหนักมากเลยตอนนี้
คิดหนักมากเลยคิด
คอปเปอร์ดูแบบคิ้วขมวดแล้วตอนนี้
คิดออกแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
ผมให้ผมนะ
มั่วๆเยอะ
ตอนนี้คือบนฟ้าหลายคนมาก ชี้บนฟ้าหลายคนมาก อ่ามีมีทีมนี้ทีมมุกใครฮะ
คอปเปอร์ฮะ
คอปเปอร์หนึ่งทีมทีมหนึ่งทีมกับทีมสองนะครับบนฟ้านี่คือมีใครบ้างฮะ
เอ่อไทยครับไทยครับ
ไทยเคย
ไทยไทย
โอ้
ไทยเมาส์เหรอ
ไทยดีกว่า
ผมว่าเราเราอ่ะ หมายถึงว่าเลือกไม่ได้เพราะวงจินตนาที่เมาส์มันอยู่ด้วยกัน
ใช่เมาก็เมาส์กันเอง
เมาก็เมาด้วยกัน
คือมันจะมีคนเริ่ม
หรือแบบพูดเก่งก็ได้พูดเก่งพูดเก่ง
ไทยไทย
พูดเก่งกัน
เก่ง
ไทยไทย
ไทย ไทย
เป็นไทยใช่ไหมฮะ
พูดมากแล้วกันเอาเป็นพูดมาก
ใช่ แย่พี่ยังพูดอยู่เลย
อันนี้นี่ไม่ได้พูดนะพูดมากเนี่ย
พูดมากพูดมาก
เป็นคนพูดเก่งคือไทยนั่นเอง
ใช่
แบบว่ามีอะไรก็แบบไปไหลไหลไปเรื่อยเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ผมบางทีก็ไหลเองครับอยู่ดีก็มาเลย
มีอะไรจะเมาส์อีกไหมเพราะวันนี้เขาไม่มานะมีอะไรจะบอกว่าเผาเลยไหม
ไทยอ่ะไทยไทย
ไทย
คุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะเรื่องที่ไทยพูดมาก
เป็นคน คือมันมันเหมือนคือเขาจะมีความแบบอยากจะพูดแต่แบบไม่รู้จะพูดอะไรแต่เขาก็จะพูดอยู่ดีอะ
อ๋อแบบอาจจะพูดไปก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง
เออใช่แบบเฮ้ย
หมายถึงว่าไอ้ที่ที่จะชอบพูดกัน
ใช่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 จังหวะจังหวะไทยอ่ะ
อ่าใช่ เขาชอบมีส่วนร่วมจังหวะแบบว่าสมมติว่าสมมติว่าเราเราคุยกันอยู่เนี่ยแล้วแบบว่าพยายามเหมือนจะทำทำเก่งไงทำเก่ง
มันมัน
อ่าใช่ใช่แล้วก็พูดก่อน
เฮ้ย ทุกคนอย่าลืมอย่าลืมนี่นะทีมอะไรนะทีมพูดดิอย่างเงี้ย
เป็นตัวชงตัวชงใช่ไหม
อ่า อยู่นั้น
อ่า โอเคโอเคแม่สงสารน้องไทยไม่มีสิทธิ์แก้ตัวเลย อ่ะไปกันต่อนะครับโหต่อไปต้องบอกเลยว่าใครเป็นคนที่ติด glam ที่สุดครับแบบติดหรูดูดีดูแบบ high-end ตลอดเวลาเลย
ติดแกรม
ติด glam เป๊ะอยู่ตลอดเวลาดูดีตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือออกจากบ้านเนี่ยต้องแบบผมผมเสื้อผงเสื้อผ้าดูหรูหราดูเป๊ะอ่า
มีอีก
มีมากที่สุด
เออมากที่สุดก็ได้
ผม
หนึ่ง
ไม่ออก
หนึ่งสองให้ครับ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 
เริ่ม
ไม่
เริ่มลดน้อยลงเรื่อย
มีอลันไม่มา มีไทยมาคริสไม่มา
แฟนพัน เออ
กูไม่มาครับ
ผมว่าอยู่ในนี้แหละผมว่าอยู่ในนี้
เอาผมผมเจอละ
ๆเอามา
จริง
อยู่ในนี้เหรออ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ผมว่า
next หนึ่ง next สอง next สามนะฮะ next ชนะครับผมตรงนี้ใช่ไหม
นะ
ใช่ next ชนะ
ครับ
อ่ะทำไมทำไมถึง
คือผมผมขอแก้ต่างก่อนว่าผมไม่ได้ติดแกรมที่สุดคือ
แก
คือถ้าเกิดถ้าเกิดแบบออกออกงานอ่ะก็อาจจะเห็นผมแบบเออแล้วแต่งแต่งตัวเขาเรียกว่าอะไรปกติแล้วกันหมายถึงว่าเออก็ตามตามงานแต่ว่าถ้าเกิดแบบทุกวันแบบจริงๆอ่ะ
ครับ
ผมว่าเอเอเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดทุกวันสภาพตอนผมมาซ้อมผมก็คือแบบก็คือแบบเซอร์เหมือนทุกคนก็คือแบบถ้าถ้าแบบไม่ได้แบบมาซ้อมหรืออะไรผมก็แบบเซอร์เหมือนกันแต่ว่าที่เลือกเอเพราะเอเป็นคนที่แบบว่าไม่ว่าจะซ้อมหรือมาไหนก็จะก็จะดูแบบอาจจะไม่ได้กันแต่ว่าดูดี
clean
clean ตลอดเวลาใช่เพราะว่าสภาพห้องซ้อมบางวันผมนี่โคตรเซอร์เลย
อยากให้ทุกคนมาเห็นจริง
บางวันปัดเป๋ด้วยฮะ
อะไร
เพราะว่าแบบปัดเป๋
ปัดเป๋
เพราะว่าแบบโหยุ่งๆแล้วก็แบบงงเงง
แต่เอนี่คือเป๊ะตลอดเวลา
เอเป๊ะตลอด
ใช่ไหมครับเอเอ
ก็ได้ครับตามนั้นเลย
แต่ดูจากลุควันนี้ก็คือเน็กดูเป็นคนจริงๆนะ
จริงจริง
มีเสื้อสีครีมอยู่ไม่กี่ตัวครับผม
เริ่มติดเลย
โอเคต่อไปต่อไปอุ้ยอันนี้ยากพี่ว่าอันนี้ยากมากเลยอ่ะยากจริงๆใครที่เอ่อโบ๊ะบะที่สุดครับผม
โบ๊ะบะ
โบ๊ะบะเลยอารมณ์แบบว่าเป็นสายฮามีมุกตลอดเวลาเลยนะครับผมเออใครเอ่ยใครเอ่ยโอ้เอ่ยผมด้วยหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่า นับหนึ่ง สอง สาม ให้ใครดีครับ
มันมีโบ๊ะบ้าหลายแบบแต่ว่าถ้าจะเลือกให้เอทีมนะ
ผมเรียกทีมชนะใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้ทีมมุกทีมหรือเปล่าครับ อ่าโอเคทีมเป็นทีมนะ Peemwasu Peemwasu
ก็ความจริงมีหลายคนเลยแล้วก็โบ๊ะบ้านี่กลุ่มเดียวกันหมดหมายถึงว่าเราเราก็โบ๊ะบ้าด้วยกันแต่ว่าเป็นตัวเปิดเลยหมายถึงว่าเปิดตัวทำแบบว่าทำให้จังหวะมันช็อตอะไรเงี้ยก็จะเป็นผมเลย
สรุปเป็นตัวเปิดหรือว่าตัวทำให้จังหวะช็อต
ทำทุกอย่างครับที่มัน
ทำทุกอย่างทุกอย่างที่โบ๊ะบะ
ที่ทำให้แบบเป็นให้เพื่อนๆแบบ entertain กันอะไรอย่างเงี้ย
entertain แปลว่าเพื่อน
มีมีบ้าง
ในบางครั้ง
แล้วแต่บางจังหวะ
ทีมทีมทีมเป็นอีกด้วย
เออ
อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมตัวอย่างเมื่อกี้เลย
ตัวอย่างที่ไม่ดี
เฮ้ยทำได้อยู่ได้อยู่นะอ่ะโอเคก็เลยเป็น Peemwasu นะครับต่อไปอีกสองอันนะครับอู้อันนี้ก็คือเป็นคนที่ที่อ้อนที่สุด เออ
ผมผมเบื่อจะตอบคนนี้แล้วอะ
เป็นไทยหมาเด็กเป็นแบบเป็นชอบอ้อนอ้อนเพื่อนๆอ้อนทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะเออที่อ้อนเป็นแบบที่อ้อนที่สุดเลย โอ้โหอันนี้เป็นจังดูเครียดมากคำถามข้อนี้ คือจากว่าเครียดอ้อนครับ อ่ะได้ไหมฮะได้นะครับหนึ่งสองสาม
จินตอบพี่จินสิบรอบแล้ว
จริงคำถามนี้ผมก็ตอบพี่จินทุกรอบครับ
เหรออ่ะอันนี้พี่จินกี่คน หนึ่งสองสาม ที่เหลือให้ใครครับอ๋อนี่น้องเน็กซ์นะครับ
ไม่เลือก
ไม่เลือกหรอ
ผมรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ได้ออนไม่รู้อะหมายถึงว่า เออ
คือมันก็มีคนอ้อนแต่ว่ามันก็แบบว่า ไม่ได้อ้อนแบบว่าทุกคนชัด
อ่า อ่าคือมันจะเป็น moment แต่ละ moment มากกว่าในสถานการณ์นั้นใช่ไหมว่าเอ้ยมันออกมาเองอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ไม่ใช่แบบนิสัยขนาดนั้นเลย
ใช ใช่
ใช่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 
อ่า โอเคโอเคโอเคนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วโอ้โหอย่าชี้ตัวเองนะฮะข้อนี้
รอรอ
รอเลยเหรองั้นพี่ไปคำถามต่อไปดีกว่า ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นมากใครที่เสน่ห์แรงที่สุดครับผม
มาโอ้
ชี้เลยไหมฮะ
มา
ห้าสิบสี่สิบเก้าสี่สิบเอาอย่าอย่าไปเหรอ
เฮ้ย พรุ่งนี้เลยไหมอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เจอแล้วใครขี้อ้อนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะฮะโอ้โหถึงขั้นแบบว่า หูฟังหลุดเลยทีเดียว Khunpol พี่ขอบคุณมากเลยครับผม
เอาจริงผมมองพี่มานานผมรู้สึกว่าพี่มีเสน่ห์มาก
โอ้โห เออทีมงานฮะเดี๋ยวจองคิว Khunpol มาอีกสามเพลงเลยนะครับ อ่ะก็คือ เมื่อกี้แต่ละคนชี้ตัวเองหมดเลยใช่ไหมที่ไม่ได้มอง
ชี้ ผมชี้พี่อาร์ตครับ
อุ้ย
ชี้ใครนะ
เขา
ชี้บีอาร์
ไม่ได้แรงน่ารักครับ
น่ารัก
เห็นด้วยไหมฮะ
เห็นด้วยครับ
ด้วยด้วยครับด้วย
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
นี่ก็คือว่าเป็น บี อาร์ ที่เสน่ห์แรงมากๆเลยน่ารักมากๆนะครับผมวันนี้ก็คือมากันเยอะมากๆเลยนะ เออต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับผมอ่ะไปกันต่อดีกว่านะฮะก็เอ่อต้องบอกว่าเอ่อจะขอ recap หน่อยดีกว่านะครับกับหนึ่งปีที่ผ่านมานะฮะว่า
หนึ่งปีที่ผ่านมา
เราเรียนรู้อะไรบ้างเอ่อมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแง่มุมไหน
สำหรับหนึ่งปีที่ผ่านมา
ครับ ได้ไหมฮะ หรือมีใครออกไหมมีใครได้ก่อนไหมสามคำ
อ่าผมก็ได้มา
อ่ามาเลยครับอ่า
เก่งมากนะ
เก่งมากนะ
อันนี้ชมใครเนี่ย
สามคำนี้ทำไมถึงเป็นเก่งมากนะ
รู้สึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเก่งมากๆทุกคนเลยที่ไม่ว่าจะเป็นบัสเองบีอาร์หรือพี่ๆทีมงานทุกคนเลยเก่งมากที่แบบ ช่วยกันทำให้เราถึงทุกวันนี้ได้
อืมโอ้โห น่ารักมากนะครับนี่คือนอกจากจะพูดถึงเพื่อนๆแล้วยังพูดถึงทีมงานแล้วก็ทุกคนด้วยคือจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทุกคนเนี่ย
ใช่
เราก็คงไม่มีจุดๆนี้ใช่ไหมโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะไปกันต่อครับผม
ผมเองครับ
next next ครับ
อ่า ครับเยอะมากๆใช่ครับเพราะว่า
เยอะมากๆอะไรเยอะครับ
อ่าปีที่ผ่านมา เป็นเป็นเฮ้ยเป็นปีที่ได้ทำอะไรแบบหลายสิ่งหลายอย่างแบบเยอะมากอะไรใหม่ๆอะไรที่แบบ ทุกๆอย่างครับปีนี้เป็นปีที่ได้ทำอะไรแบบเยอะที่สุดในในชีวิตแล้วใช่ครับ
เป็นปีที่ใหม่สำหรับเราเลย
ใช่ทั้งใหม่ทั้งเยอะก็ต้องรู้ว่าปีต่อไป
อ่าแล้วที่เราได้ทำมาทั้งหมดเนี่ยเรา enjoy กับอะไรที่สุด
enjoy ทุกอย่างครับ
อืมที่มันเกิดขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคต่อไปต่อไปครับ มา Jinwook ครับ
เร็วมากครับ
เร็ว
เร็ว
มาก
เร็วมากครับ
เร็ว
ก็ ใช่ ก็เป็น
หมายถึงอะไรครับเร็ว
ก็เป็นหนึ่งปีที่เร็วมากเพราะว่าหมายถึงว่า จริงๆมันตอนนี้ก็ครบหนึ่งปีแล้วนะครับก็จริงๆวันที่เราเพิ่งแบบขึ้น
อืม
สยามพาร์คแล้วก็ใช่ครับที่ไปเปิดโชว์เดบิวต์
ที่ส่งภาพนี้ใช่ไหมอ่า อ่าฮะ
รู้สึกว่าแบบไม่นานมานี้แต่ว่าก็แป๊บเดียวก็เวลาผ่านไป
เออเอออันนี้จริงพี่เห็นด้วยเลยเพราะวันนั้นภาพที่เราขึ้นกันครั้งแรกมันเร็วจริงเนาะ
เร็วมาก
แป๊บเดียวอ่ะครบหนึ่งปีแล้วอ่ะ
จริง
ปีนึงก็อยู่ตรงนี้เหรอครับ
โอ้
จริง
อืม
และเป็นหนึ่งปีที่เร็วที่แบบรู้สึกว่าได้ทำอะไรหลากหลายอย่างมากได้แบบ รู้สึกว่าเป็นหนึ่งปีที่ประสบการณ์แบบเต็มไปหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนึ่งปีที่แบบ
อืม
thankful มากๆ
อืมโอเคแล้วก็โตไปอีกปีหนึ่งด้วยนะฮะก็อีกครั้งโชคดีนะครับผมอ่ะใครต่อไปดีครับ
ผมก็ได้
มาครับคุณพลฮะ
ผมเป็นหาไม่ได้
หาไม่ได้
ครับ
ว่า
หาไม่ได้อีกแล้วที่แบบไม่ไม่ใช่โอ้ย
พี่ดูแล้วว่าต้องมีคน
มันต้องอย่างจังหวะนะ หาหาไม่ได้แล้วปีที่แบบได้ทำอะไรเยอะขนาดนี้ครับหมายถึงว่ารู้สึกว่าเป็นแบบที่เน็กบอกแบบเราได้ทำอะไรเยอะมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเยอะไม่พอมันหลากหลายด้วยแบบปีนี้เราได้ทำรายการท่องเที่ยวได้ทำเพลงแบบหลายๆเพลงที่เหมือนเราได้ร่วมกับร่วมร่วมร่วมงานกับพี่ๆศิลปินหลายๆท่านด้วยรู้สึกว่าเหมือนได้ได้ประสบการณ์มาเยอะมากๆรวมถึงรวมถึงรู้สึกว่าในระหว่างทางที่ได้ทำเราก็เหมือนได้เรียนรู้เราก็ได้โตได้เข้าใจเพื่อนๆมากขึ้นได้เข้าใจการทำงานมากขึ้นรู้สึกว่าเวลาไปทำงานที่ไหนก็รู้สึกว่าเราเหมือน handle ได้มากขึ้นไม่ได้แบบไม่ได้แบบซีเรียสหรือแบบต้อง กลัวหรือเกรงเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นแล้วพี่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ใช่ว่ามีแล้วหาได้ด้วยนะใช่ไหมคือแบบมันต้องมันต้องแบบเป็นโอกาสสำหรับพวกเราทุกคนเลยอะโอกาสแบบนี้นะโอ้หาไม่ได้จริง
ใช่ใช่ใช่ หาไม่ได้ จริงครับ
อ่ะขอหลังกันบ้างฮะ จากบีครับ
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
โอ้โหเลย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมคำเดียวกันเลย
เอาแล้ว
เนี่ย
เอาแล้ว
เอาแล้วต้องรีบ
จริงไหมเนี่ย
จริงจริงจริง
หาหาใหม่เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เตรียมคิดคำใหม่ได้แล้ว
ผมว่าคำใหม่
คิดว่ายกให้ก็ได้เอาไม่หาใหม่
หมายความมีไหมเนี่ยเอ้ย
เอางี้ ผมตอบอย่างอื่นแล้วแต่แต่ผมคิดเหมือนกันเลย ผมจะตอบว่า มีความสุขครับ
มีความหมายมีความสุขนะ
เอาใหม่เอาใหม่
มีความสุข มีความสุขเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นปีที่เราได้ ผมพูดไปด้วยกันคนนี้ ผมได้ทำอะไรหลายอย่างที่แบบ
ก็บอกไปเลยว่าเหมือนจั๋งครับอย่างเงี้ย
เหมือนจั๋งเลยอะเหมือนจั๋งเลยแต่ผมมีความสุขปีแรก
เสริมเสริมเข้ามาเสริมเข้ามา
สุขมากๆแต่ปีนี้ผมได้ทำครั้งแรก ประมาณนี้
โอเคโอเค อ่ะปิดท้ายเอครับผมสามคำครับ
อะไรนะครับ
แต่พี่เชื่อว่าปีต่อไป เป็นปีที่ดีกับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับแม่มาถึง Flex ทั้งทีเนี่ยก็ถือว่าจะได้ร้องเพลงซิงเกิลที่เรามาโปรโมทกันนะครับไหนๆเราก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศมาแล้วเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ผ่านไปนะฮะน่าจะมีการทำโชว์มาหลายโชว์พอสมควรฉะนั้นวันนี้เนี่ย ขอเป็นเมดเล่แบบเล็กๆเป็นของขวัญให้กับชาว Flex หน่อยไหมครับ ครับ เออประมาณสักยี่สิบเพลงครับเมดเล่เล็กๆนะฮะ
เวลาเวลาอยู่
เอาแล้ว อ่ะขอเป็นเมดเล่สั้นๆนะครับอาจจะแบบกี่เพลงก็ได้ที่น้องๆคิดว่ามันโอเคแต่ว่าขอปิดท้ายด้วย สุขสันต์วันคิดถึง Happily Missing You นะครับผมอ่าเอาเลย
เอา
เรียงเรียงไทำลายเรียงไทำลาย
แน่นอนเลย
อ่า
ขยับปากครับ
ก็เปิดเปิดคลิป
ไหน ก็ทำได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลยังไงให้เธอข้างในใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีแค่สงสัย I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย มีวันไหนไม่คิดถึงเธอก็คนมันเหงาเวลาไม่เจอยังคงมีภาพในวันเก่าภาพของสองเราวนกลับมาทุกทีไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอยังคอยแอบหวังให้ไปได้ดีก็มันคิดถึงเธอทุกทีรักขึ้นทุกปี สุขสันต์วันคิดถึง เธอ
เย้โอ้โห น่ารักมากเลยนะฮะเป็น เมดเล่ที่ดีต่อใจชาว Flex มากแล้วก็พี่แอฟทุกคนเลยทีเดียวอ่ะมีคนไม่จบอยากตอบไหมฮะ Jinwook
อ๋อผมผมแค่เห็นแบบไนท์ไนท์ใช่ไหมครับเขาเขาร้องเสร็จก็เขาแบบ แบบแบบแบบขาขาไป
อ่าฮะ
อันนี้ร้องทางเมื่อนี้ดิ
โอ้ อะไรนะ
ที่
อ๋อ
ทำไม
ร้อยเก้าศูนย์ร้อยเก้าศูนย์
Like เธอเองรู้ดีว่าเขาไม่ดีทำไม
Like
เขาไม่ดีเธอเองรู้ดีว่าเขาไม่ดีทำไมยังรักอยู่ดีก็ไม่รู้ ที่เธอเองรู้ดีว่าฉันนั้นมีเรามองดูดีๆจะได้รู้ Are you in your bed ฉันเอง
อ่าเห็นเขาทำแล้วอยากจะมีอย่างนี้บ้าง แหมวันนี้ก็ต้องบอกว่าฟินมากๆเลยนะครับกับทั้งแปดหนุ่มแล้วก็เสียดายเนาะสี่คนไม่ได้มาไม่งั้นโอ้โหจะแบบว่าสนุกสนานมากกว่านี้อีก
ไม่มีการศึกษา ไม่เจตนานอนเรื่องการศึกษา
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยแฟนๆจะสามารถไปตามที่ไหนได้บ้างครับมีอีเวนต์อะไรบ้างไหมครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้มีงานแจกรางวัล เอ เอ ครับผม อ๋อจริง
คุณสุยังไม่รู้มาก่อนเลย
รู้แล้วครับ
เอเชียที่เท่าไหร่ก็กำลังซ้อมอยู่ครับผมแล้วก็ตอนสิ้นปีวันที่ สามสิบ นี้เขาดาวน์ที่ไอคอนสยามครับผมแล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด นี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ วันแบงคอกแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ค
โอ้ย
สามเจ็ดที่สามที่เลยเหรอ อันนี้คือพี่ว่าต้องมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งต่อหนึ่งแล้วล่ะ
ไม่เอา ครับผมอ๋อแล้วก็ปีหน้าก็มี first คอนเสิร์ตของเรา
อุ้ยโอ้
ว้าวคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่
ซึ่งก็กำลังซ้อมอยู่ด้วย
ประมาณช่วงไหนพอจะบอกได้ไหมครับ
อ๋อมีมี
ประกาศไปแล้วมีนาครับวันที่เท่าไหร่ครับ
อุ้ยอุ้ยยังพี่เขาทำอย่างนี้นะไม่รู้
ไม่รู้นะ
อันนี้คืออยู่ใน process นะผม
อ๋อโอเคโอเคก็ต้องรอติดตามประกาศต่อไปอีกทีหนึ่งครับทีนี้อยากให้ชวนแฟนๆมาเจอพวกเราช่วงสิ้นปีหน่อยดีกว่าคนไหนที่แบบเอ้ยอยากจะไปเจออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
ใครที่อยาก
ไปเลยครับ
ใครที่อยากมาอะไรนะครับหมายถึงว่าสิ้นปีใช่ไหมใครที่อยากไปเจอพวกเรานะครับหรือว่าช่วงนั้นเนี่ยคือเขาเรียกว่าก่อนที่จะไปเที่ยวปีใหม่ เจอหน้าพวกเรา ก็ สามสิบสามสิบเอ็ดที่พี่เล็กบอกไปเลยนะครับผมตามสถานที่นั้นเลยแล้วก็พวกเราจะไปแบบว่าโชว์แบบฉ่ำๆสนุกมากๆแน่นอน
ฉ่ำๆแต่ไม่ใช่ฉ่ำไม่ใช่ฉ่ำแบบแน่นอน
เรา cardio กันแบบว่า
เอาแล้ว
จริงๆครับเหนื่อย
เหนื่อย
โอ้
สุดท้ายนี้นะครับฝากหน่อยสำหรับซิงเกิลนี้สุขสันต์วันคิดถึงครับ Happily Missing You ครับ
อยากฝากครับจัง
ไม่จริงไม่จริง
ไม่รู้มา
คุณจะแย่งกันทำไมล่ะ
ไปครับมา
ได้ครับ ก็ยังไงก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราสุขสันต์วันคิดถึงนะครับ ก็สามารถดู MV ได้ที่ YouTube TadaLabels แล้วก็สามารถฝากส่งเพลงมาได้ที่ Flex Flex นะฮะ
Flex
Flex นะฮะ
สี่จุดห้า
สี่
ร้อยสี่จุดห้า
ร้อยสี่จุดห้า
ฟังได้ตลอด
ครับแล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform
Yes
โอเคใครที่อยากฟังเพลงนี้นะครับสุขสันต์วันคิดถึง ขอเข้ามาเลยทางแอปพลิเคชัน FlexConnect ของเรานะฮะเดี๋ยวจัดให้ฟังกันอย่างแน่นอน วันนี้ต้องบอกว่า complete มากๆนะครับกับแปดหนุ่มที่อยู่กับเรา BUS Because of You I Shine ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
ไม่ถ่ายนะคะ ไม่ถ่ายไม่หยุดไม่ยืนนะคะช้อปปิ้งได้เลยนะ แมว